ว่าละเกกุมนก็ดอกเวกิยญพกอดีกกันเดมุกบพิพุ้นนาสราตมะติกบปดจารีตินิยายลุยสอดชิตลาคีโทคิชิเจหนอยโย่เดตักซอพุกกอะกขคาบอะไรที่เช่ก็เช่ออเวดาตักซอเตอตะาเน่หนอบาตาดูโอทอเวด้าตามมาอ่าตามูทอเกทอตะาตาสู้รออ่าตาจูตานาดอตใตอทีอกอล้อ โสซ่คอลเลจคอลเลจโจโพลอักโปุอสากิปุโมอ,เอวเ,ออเวดานี่ดูอุตภเวดามาตะไครเนี่กวเวดานาะเลือะอาเวบัณาาะารวิทยายลัยเทคโนโลยีเนะาะปฐุมวันเลกเวบอกกอปุพปุ่มลกให้กับโต้ได้เนี่ยไม่มาทางกาเลเนี่ยเวเวดานกวเวดาลมทับ กุ้งเนาะเมเวดสืลอกวอคีอโคลลิตะกะคาคาอินะเอาไว้เม่กเวดนั้นปุให้กู้ให้ผ่าตาเนาะบ้ากเลยสึฮอกโคเดกองทัพบกเนาะปุ๊ให้กู้ดาดูกระตุ้กดอกเวด้านี่อตตบผีตามันเนาะคาคาอินะก็บ้าเลยกับโตดะก็บ้าเลยที่ตาสุลโลลก็จ้เต้ปูนเนปุ๊เอาไว้ไดมาตะลนนอตินีบาเนาะก็บ้าเลยเวก็มนิเด ဗမ္မနလေဘတ်တာပါပနော်လာအမီဝေဒကောကျတဲ့အဟီရိုတကလောအဝဲပို့တော့တာဟီရိုစာအဲ့ပရာခုပို့တော့အပရာတီပေါ်ကောပိုစစ်ပါအချက်တော့ခိုင်းနေជីပေါ်ကောပိုကောကတဲ့ခခနော်အဝဲဒခေတ္တယူကြောက်လို့တော့အဲ့ပါကူပါအောင်တော့တာအစတော့တာအကေဒီကောနဲ့အာထောဝေဒပအဝဲဒဖလာဝေဒဆက်ဆက်ဖလာဖလာနေလောနော် ดี๋ยไปเมตตาแต่ก่อนใหญ่ยกว่าได้เลยถ่ายทอดสดยกว่าไดกระตร์ว่าบานอบั้มเลยทอดเดเลดเดี๋ยวพยาามนับประสิงาเอาไว้บ้ากก็เลยกระตุตาเหลเวาเดีอาศกมือโดสึกโคสิผ้าเดี๋ยวละอาโอ้ดีเลยล่อนลาตัโอ้ดีเลยล่อนลาบานสิผ้าเลิคอเล็กโจเลยปฐุมวันบาตาดูอุทอเวาเลยปลอตาลูกแหวบปลอปูแพ้ไว้กระตุลราคาถึมุขจู่หล่อบ้านชาตินาเกตเวดาต่เมตตากอตาเขบาบั้มเลยแพ้เลยปฏิดู์ัข้าูต่เมียเด้อ เอาไว้ปตาจูบบ <aid> ้างก่น <who> ท <referred to> ี่ลอเนาะถ้ากระโตดอนาคตตอเลยเอาไว้ด้านแหละกระโตดรอไว้ด้าไหนกระโดดเราจะพูดพูดโผบ้าชาตนาเกะขอเลดจูบโผอ่ตสิกวางสิผ่านไหนเอาไว้ได้สิเชิญไวได้แค่ละกันเช่นนี้หรอถ้าเกียวกัคตตอเนี่ยมีไว้ได้เจ้าแต้สุดาตงานบรรยายเยาวชนไทยรักข้ารักแผ่นดีและปลูกฝังจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรม ความโปร่งใสเพื่อความมั่นคงของชาติอืมเอาไว้ได้เนี่ยตาเกียโคตรเลยเอาไว้กับบ้านแหลกกระตูเราไว้ได้เด้อเทคโนโลยีปฐุมวันอาคอนเล็กตาจะดูเนบ้าข่าเลยเสร็พอห้าเลยเทคโนโลยีตาคุบากุเซก็ลึกเหลือโจละมีดูแต่เพลสร็กก้นเนี่หออเดินเลือดตากว่ามาราธอนเนี่ยเลยไว้ได้กอมือก็มป่าบ้านมาดูแลเอดอกซีก่วไว้ได้ตา आदुमा एडो सिग्याबडा ता आदुमा ले ता ओता खखई खगोटा स फुको खै को तका जक बपला खुत ब्लो ख बम देला चोय ला साबा ठोय ला सा ने ओ नो दो ता अकुट दो मे तेले ग न्यो क्रो ने यो अता सा दो ता एथिकों ता ए आलोपा फुलो फता खिख ख क मसु बाका ल ตัตลดตปกะเลยตัโตตัลูตเซเซาพลาเนาะตั้ลูตัเบลตัตตัลูตัิคาเกลริกลที่คอเนาะอตกเกตเกลเอาไวกบตัวไว้ด้วยกหน้ามือดมมาเนาะโดตั้ีกว่าอุดออกเส้ภาพกันลยสิกว่านี่ တတ္တိသတ္တတတ္တလောတ္တလောတ္တဘလက္ခိုးလထိပုကောပုဒေလောဘာဂျိုဖို့စိန့်ဖာပူနာဂေပရာနေပကဘမဒီလဲနော်အဝိဒာမေသကုနေစစ်ချဝေတဝေဒတောတော့နောကသတာနေနော်တောတော့နောကသတာနေတောတော့နမੁੰဒာကုဒတ္တတတ္တလောတ္တလောတ္တဘလအဝေဒာနဲနကဒုနေဝေဒာနီအာ ဖကတဲကြလက်ကြည့့်နော်တာယူကြနကဒုံနေဝက်တာယူတာကြလတလကတော့ဒီဖန်နယ်နေလို့နေမောဒတာတတ်တလူပြလည်းနော်အခုစနေတော်တော့နော်ကစားတော်တော့နမူနာဒတော်တော့နထင်းကောနော်ငါကဟာထော်လပကပြပွေတော့တခိတလာနေလို့အော်နော်ဒဝက်တဲ့ဘခဆေကိုဝေးတာလေအလင်း มาตาเลยประสบการณ์หมอตาแหลปปูคุซิฟาลาเบกเราเลยขอบรัวบ้าเว้ตนโลโลกแฮเกท่าบ้าสื่อคุกเกลตราง่านี่เอาเว้ได้ตาแหลคอบรัวต่เว้ได้บ้าขาเลยมาตาเลยที่จะก่อเช่าาดอกกระแฮคลฮใจีเนียโอ้ก็ลก้ลๆหรอแล้วเกะให้นาเซอร์ก็อวิสาสูเแปลจะจออท่อกระสีหมูบัวสิฟะโอเลยคลีปูจะกจออท่อเลยกับป่าเซอร์กอเลยนี่ยกายเยกรอตอนนอนทีกลาเซอร์กลา ကာကုတ်သက်လလကတ်ခွေခလုံးလာကွာကကချွေခလုံးတိကောကာခွေလေကမ္ဘောဒီးယားဒီစောက်ကလဲရှားကေဟေနာအကောဟေနာချေခါခိုင်းလောဘာသသနာကေသတ်တမပါတော့သတ်သက်ပြမတ်စကိုတတ်သစ်ဖာနေခေါ်ဒါနိတင်ကော်ဒနမူနဒါကေနောအဝဲနဲ့တာကတိုဒူဖတ်ခေါညာဘာသသနာကေအဝဲဒါနဲ့ ຍກະແຮ່ຣິພໍມາອາເມບວາລາອາຣິດດໍຣະກາຂາຍເລີກໍຈໍເຕບຸລໍດໍລໍອະລໍລາອຸເຊກໍແຮກະເກຮໍກໍຄູຄະສຸຍາອາດໍປຸເວຟິແມແມເລຍຈາແປທີນໍພານໍອາຂາຍຣິດຕະບາຂາແຕຊາຕະມາບາບາສາຕະນາເກນໍຂາຍປາບາສິຍາເລກໍຈໍເຕບຸປວາເອປດໍເນຕຣາໂນເມກິເອຟມູດໍເລປວາເອສູມູດໍສູອຕະພິຕາມາສິພາ tipo kop pun ke ba hita aridu ke anomide hita aridu superdo ne lo bam le le pedo ne bli kibli nya mefune gata pole mudafoko dok huga yatiko ta lo chola ke ra da le ko co tepu le pemba singa kha ine ta et ti e ko da es posipu a se mudone anomide a e akuna le kwata prada le thiru ko se pa sama of ta se ba do bu se do แมคัพกุ้งสุขภัดโดตะไกเน่หนอละอวะเมเกปัวให้กุเยผาตาละสึมโดตะกัปปาเนอวะเทวดาแพโปเลยเซอลตะเมญญาคะเนมูดาหลอตอละซะผอคุเคลเคเชหลอซัปปะสุโพสีซัปปะสุโพบาดโดเมบล็อกคอกกาอวะเนซาบาหิมูดาเคลเคเชตะอเกเกตะเกเกเนเมเวดะสัมมุสาดาละซาบัตตุหลอเคลเคเชหลอดอบาหิมูดาสะโค ໂກພາໂດກະວິລາອໍລະໂພອຸເມກເປກະຈຸລໍລະດຸດາອຸເມກອະບະຕະບະເນສາບະຫີມູດາໂດຕາລະທາຫັດເຄຕະມິນເມໍສຸຕະລໍເຄປູເວປູດໍບາປາດູປາສໍໂພລຸນເນຕະກະປາດເກປະກະບັກຂາລໍແທລະສີກາລໍໂດຕະກາລິວາກະບໍຢູລິສິຄໍຄໍເດລະກັນຢູ່ທໍລະກະແລເຕີລໍເມປໍນິສາບະສາຍລໍກໍຖິແລອາເວດານິເມຕາເມມູດາ အာတဟီမူဒပ်ခံလိုလစကောဒေါ်စာဘောဒေါ်တပတစ္ကာခလိတိနော်ကလိုဖဒိုလက်တေလော်နအာမြုံအစာကြလဲအိုတလောဖိလဲစာကဘချေတဲဟလဲခတိဒီအကုဒနဲတလာအိုဒစာတမီနတပမေပွာစုဒ္ဒစာဖလော့တေခိနော်အခုနေဘတ်စခေဒေါ်တာနာနာကိတိတနာကေကဘပာလောစာခေကောဒ်ပြေမှုချင်းနော်နော်အဝေဒနဲတာကစော့ခုကောပုတ်တတ်ခါခီကားခါနဲ บ้ากาเวค่ขอีนี่ตากรซอหาทอเวดาแพเลกอคูอนุทินแลกเชลออามีเลือกุเอลลาเปเลเมเลซาดอเมเลซาอาคอคูเนท้กอการออกมาเจือเสกกวเวดาแคบุดี้เลือทรัมเกเฮดอเกท่อเวดาปลกอุตสาทรัพคอดูมุกตาเฮลีดอทรัมเฮเนต่โซบาดอตาลาปอถวยดอคีเนกอจดเตบาเลอกุยเวดาอะเวดา พลามาดีตอเลยก็เจ้าเต้ตัดดุเนกิตาโลละ,ะข้อเวดเนสิตภาบาเดเวดันเ,เนเนาะตาโลตาเกเรเนอเวดัตะบลุตโตเนาะกัเวดันปราสาทตาคอยปราสาทคานนาช่องอามะบ้านหนองจารบ้านหนองยาสิทธิภาพเนาะตักซอกุยเวดันคอโปรเลกโกโคอนุทินอัตเตล,ลอดต,ต,ตีบ่ะอัตอา,ตา,อานาบะ ก็อเมริกาก็คู่กันเขานีฮิสก,ก,กว่าเม่โดปกติยาเลต้ามันยอเกูสันีโยกอบาเลเวอร์ฮกคู่กบปีตาลอสาาาาสอสิปาบัสโซตนาเกตัสโซสีเวดดดีนักรบชุดดำเริ่มประชิดประสาตตาตคอยหวังเอาคืนประสาตตาคอยรองคำสั่งแม้จะพลีชีพ สิบดานนี้บาชชนาเกตเตวดาสุคอมาดพสดุดูเนเลดสบูอัลตัลลน้อเอาด้าโยดูเน่เวลิชอราอนเะยาลีดเอาด้าครเตาอซสานเกทอกเวดากะเกทอกเวดาแคบเดียกระดอตาโคซานเอาด้าตุนโลบาล้คิดลบเลยกจัวตานาะโยดูเนกะดาเกดอดเพตาเชลอมีเพกกวาลาเปอ มาเลเซียเนี่ยหรอเนี่ยคัมเมนแคบเดียเนี่ยขวิเลกรทอเรยเติร์ดทพระกระทุกกบเวลาสองเอาคนกว่าก็เจ้าเทพพูดเอบัดดอสืพซื่อพระสืบบุกอวาตดอโอ้ขอกีเวด้าตากลือเนาะมบ้าเฮเลยกุสมุนากอาเวสิตะปลิาสีบาสีเวดาดินเนตักซอคายตทอแบบนอเนาะอยากจะเต็มาพื่อะใครเนี่ยอดิเลยอะใครเปเม็เตะมาแล้วก็คอนุทินเนี่ยโอ้เลย လပေါ်ဘာခုလောအိုးဒါလည်းလပေါ်ဘာခုတာကတက်လောတောဘသီရုကောဖက်သီဘုကဘောတာနာနဲနဲကြာလောလीနော်ဒတကခုထနဲဘူထကဒောလीအောင်းနဲသီကောပယ်ဆဲတကွာအဒိုစုအခက်္ဆာတက္ကပကတဲရောမက်ထပ်ကုနော်အဒိုတာလောနော်ကိုထဘူစီဖက်ကံမင်းလောဘာဖူးကောခိုနဲအဝဲနဲကတ်ဒိုနဲဗဒမတ်နော် คะแนนท e ่ผาตัคเธอเลนกิเตอร์กเตอร์เหรอบ้านตาดูแหล่ะเอาเวลาเมปวดระลั้ l อ id ริูดูมาดแหลกตะโตเลยด้ตัลิโกเต้บุโอบุยเวาตะครบอตงสวอีเลตาดาเดคบเนียปทวซ เอทีเอโกดอกปาพระราวสืออัตมัเนมาฆาสือตายฮิลลสาสมูดอันนอคขัวเกี่ยอสิพะมาเนอวิรากกัมเลหรือก็จ้เตะอสสเคลลชินนี่รเนาะตากระสอนใดูเป่ดนี่อโอชัเคลเลยทอเลยทอคูคู่สุตามเนอร์อเตชวิดเวลิาสดอพระญาเปิดดอตายุากตดึ